แล้วเราก็คือแบบ มีความจริงใจที่จะนำเสนอไปว่าสินค้าของเรามันดีเราก็ต้องมั่นใจในตัวสินค้าของเราว่ามันดีจริงๆ
ครับ สวัสดีครับก็สำหรับแบรนด์ ACNOC ของเรานะครับวันนี้ก็ได้รับ โอกาสพิเศษนะครับในการที่จะได้เข้ามาสัมภาษณ์นะ dealer เจ้าใหญ่ของเราก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักกับพี่เปิ้ลทิวาทิพย์ dealer เจ้าใหญ่ของแบรนด์ ACNOC ของเรานะครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้พี่เปิ้ล แนะนำตัวนิดนึงว่าปัจจุบันพี่เปิ้ลทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ขายออนไลน์ค่ะเป็นตัวแทนเป็น
ครับ
dealer รายใหญ่ของ ACNOC All Hybrid ค่ะ
ครับ รู้จักกับแบรนด์ ACNOC ได้ไงพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
รู้จักแบบแบรนด์ ACNOC ก็อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็หาสินค้า แล้วเราก็ อยากทดลองใช้อะเห็นสินค้าผ่านมาหน้าฟีดเราก็เห็นสินค้าตัวนี้น่าสนใจอะโฆษณา
ครับ ครับ
ดูมีมาตรฐานดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เลย ถ้าเราเห็นแล้วเราอยากซื้ออะคนอื่นก็น่าจะอยากซื้อเหมือนกันสิแล้วเราก็แบบว่าเราก็ซื้อมาใช้อะเพราะว่ามันน่าสนใจดี
อ๋อ ครับ วิธีการตัดสินใจที่ทำธุรกิจของพี่เปิ้ลนี่คือ
ค่ะ
อย่างน้อยคือเราต้องได้ทดสอบผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ
นะใช้ดีแล้วเราถึงจะยอมเอาไปขาย
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์ที่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไปเนี่ยครับ
ผลลัพธ์เราก็มีปัญหาเรื่องทั้งเรื่องรูขุมขนเรื่องฝ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช้แล้วมันเห็นผลอะแล้วก็
นะฮะ
เราใช้เองเราก็สามารถสื่อสารบอกลูกค้าได้ว่ามันดียังไงแนะนำเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้อยากรู้ว่ามันมีจุดพลิกผันอะไรที่ทำให้เราแบบมาลุยกับสายนี้โดยตรงเลยครับคือทำไมเราถึงมาเล่นกับโฆษณาออนไลน์หรือแบบตัดสินใจว่าเราจะทำด้านนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ย
ก็ในเมื่อเริ่มต้นแล้วมันแบบว่าขายได้เราก็ต้องแค่แบบทำมันจริงจังอะค่ะ
ครับ ครับ
จากขาย5ขวด10ขวดเฮ้ยถ้าเราเพิ่มโฆษณาไปแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จากตอนแรกเราก็ทำกันอยู่2คน
ฮะ
อีกคนนึงตอบลูกค้าอีกคนนึงก็จะแพ็คใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ เราก็เพิ่มลองแล้วก็เพิ่มแอดมินมาคนนึงมันก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม
แล้วเราก็เพิ่มจำนวนงบโฆษณาเข้าไปแล้วยอดมันก็มาเราก็จะเพิ่มไปอย่างนั้นนะคะเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ ครับมีเทคนิคยังไงไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะสื่อสารกับลูกค้าเงี้ยครับเวลาลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วเงี้ยเราปกติเราจะเน้นเรื่องของการให้บริการให้ข้อมูลแบบไหนเงี้ยครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ก็หลักๆก็คือแบบเหมือนให้คำปรึกษาเขาค่ะ
ครับ
ก็คือเขามีปัญหาเป็นฝ้ามานานไหม
ครับ
แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ป้องกันไหมทาครีมกันแดดไหมเราก็ต้องแบบสอบถามว่า
ครับ
ลูกค้าเป็นฝ้ายังไงเราต้องเน้นๆคือให้คำปรึกษาแล้วเหมือนเป็นเพื่อนเขาแล้วเราก็คือแบบ
ครับ
มีความจริงใจที่จะนำเสนอไปว่าสินค้าของเรามันดีเราก็ต้องมั่นใจในตัวสินค้าของเราว่ามันดีจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะเราใช้แล้วเรามันดี ลูกค้าก็ต้อง
ครับ
ต้องดีเหมือนที่เราใช้อะค่ะ
ครับ พี่เปิ้ลพอจะแอบกระซิบได้ไหมว่าเวลาทำโฆษณาแล้วยิงโฆษณาแล้วแบบเราคิดว่าอุ้ยเนี่ยขายได้เยอะมากๆแล้วคิดว่าประมาณกี่กล่องครับที่ในมุมมองของเราฮะ
ก็ประมาณ100กล่อง
100กล่องเนาะ
ร้อยกล่อง100กล่อง
100กล่องนี่คูณเข้าไป30วันนี่ก็ตกเดือนหนึ่งก็
ค่ะ
3-4 พัน
ใช่
3,000
ใช่ค่ะ
ครับซึ่ง เราทำกันแค่ 2-3 คนนี่คือสามารถบริหารออเดอร์แบบนี้ได้เลย
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าล่าสุดนะจริงๆคือทำยอดได้ เท่าไหร่นะภายในช่วงเวลา3เดือน
30,000 ขวด
30,000 กล่อง 30,000 กล่องทำยังไงครับเนี่ยฮะคือมีแอบมีเทคนิคอะไรแบบพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ไม่มันเป็นที่สินค้ามันก็มันดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็สื่อโฆษณามันก็
ครับ ครับ
มัน support เราอะ
อ๋อฮะ
แล้วเราก็ยิงโฆษณาอยู่แล้วค่ะทำโฆษณาออนไลน์อยู่แล้วแล้วก็แค่แบบ
ครับ
เออมันยอดมันมานะแล้วก็เพิ่มจำนวนงบลงไป
ครับ ครับได้ข่าวว่าพี่เปิ้ลทำยอดได้ทะลุประมาณ 30,000 กว่ากล่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
รางวัลที่ได้ไปจากแบรนด์ ACNOC มีอะไรบ้างนะฮะ
ได้ BMW ค่ะ
BMW เลยนะฮะโอ้โห
ใช่แล้วก็ได้
ฮะ
MacBook อีก2เครื่องแล้วก็
ครับผม
iPhone อีก4เครื่อง
โอ้โหเป็นไงบ้างฮะทีมงานดีใจมากไหมฮะ
ดีใจค่ะเพราะว่ามันก็คุ้มกับค่าเหนื่อยที่เราได้มาเนาะเราตั้งใจทำมันก็ได้มาก็คุ้มมากๆค่ะ
ครับ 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 ถือว่าคุ้มนะฮะสำหรับความตั้งใจที่พี่เปิ้ลและทีมงานเนี่ยช่วยกันลุยนะฮะสำหรับการขายตัวผลิตภัณฑ์ All Hybrid Essence นะครับรู้สึกยังไงบ้างตอนที่แบบเราทำเป้าได้ถึงเราก็ได้ BMW มาครับ
ก็มันเป็นสิ่งที่เราเฮ้ยเราทำ เราทำยอดขนาดนี้เราก็คือคาดหวังว่าฉันต้องทำให้ได้แล้วก็อัดงบเข้าไป
ครับ ฮะ
<laughs> เพื่อที่แบบว่า ต้องทำเรามีจุดมุ่งหมายที่จะทำมันก็ต้อง
ครับ
ทำ
เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเวลาทำอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
ครับ
เรามุ่งมั่นที่จะแบบว่าเฮ้ย ทำยอดเดือนนี้ได้เท่านี้นะเดือนนี้ได้เท่านี้นะอะไรเงี้ยเราจะได้สิ่งที่เราต้องการอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
พอจะให้คำแนะนำได้ไหมครับว่าถ้ามีใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วอยากจะเข้ามาสมัครเป็นทีมพี่เปิ้ลอย่างเงี้ยฮะพอจะให้ข้อมูลและความให้เขาเรียกแนวคิดอย่างเงี้ยครับ
อืม สำหรับใครนะคะที่สนใจก็ อยากให้ลองเปิดใจนะคะเพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นสินค้าที่ดีใช้แล้วเห็นผลแล้วก็ขายง่ายการตลาดก็ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ลูกค้าซื้อไปกลับมาซื้อซ้ำหรือถ้าใครนะคะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ยังไม่เคยทำเรื่องออนไลน์มาก่อนเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ สมัครมาทางมาที่เปิ้ลได้เลยค่ะเรายินดีให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาจนกว่า คุณจะขายได้ค่ะ
ครับเรียกได้ว่าขอแค่ตัวแทนที่สนใจอยากจะเข้ามาทำงานกับพี่เปิ้ลเนี่ย
ค่ะ
เน้นเรื่องความพยายามเลย
ค่ะ
พี่เปิ้ลจะช่วย training ตั้งแต่เขาไม่มีความรู้อะไรเลย
ใช่
ก็สามารถเข้ามาเรียนกับพี่เปิ้ลได้
ใช่ขอให้มีความพยายามอย่างเดียว
และจะช่วยฝึกฝน ครับเน้นเรื่องความพยายามนะคุณสมบัติของคุณคือต้องมีความพยายามนะครับ
ใช่